สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel ครับ ผมมาในนามของ Nissan Intelligent Choice ต้อง Emperor นะครับ Nissan Intelligent Choice เป็นแบรนด์ของ Nissan โดยตรงนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำรถ SUV นะครับ เป็นรถตรวจการที่น่าใช้แล้วก็โด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับ เป็นรถ Nissan X-Trail คันนี้ครับ เป็นรถปี 2016 นะครับ เป็นตัว 2.0 ตัว V 4 Wheel Drive เป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับ สีดำนะครับ น่าใช้มากนะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยก็เรียกว่าใช้ประโยชน์ได้ทั่วนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ออกจาก Emperor เอง แล้วก็เข้าสู่ Emperor ด้วย เป็นลูกค้าชาวต่างชาติมาออกรถใหม่เรานะครับ ประวัติรู้หมด แล้วเราชมประวัติที่นิสสัน Emperor ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมชมและทดลองขับที่นิสสัน Emperor นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นรถน้ำมันนะครับ ราคาอยู่ที่ 558,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็เป็นรถตรวจการเป็นรถน้ำมันที่น่าใช้ประวัติดีมือแรกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสเปคดูเซลล์โปรโมชั่นกันเลยครับผม รถคันนี้ราคา 558,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นรถปี 16 นะครับ เป็น Nissan X-Trail รุ่น V 4 Wheel Drive เป็นน้ำมันนะครับ ออโต้สีดำ 4 Wheel Drive ตัวท็อปของตัว V เป็นตัวท็อปเลย รถตรวจการที่แบบน่าใช้เป็นรถอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นรถที่แบบเรียกว่าสุดยอดในการน่าใช้มาก เป็นปี 16 นะครับ 144 แรงม้านะครับ ก็มาที่ Full Option Push Start ทุกอย่างหมดนะครับ ตรงนี้คุ้มสุดคุ้มที่สุด คุ้มกว่า 800,000 บาท ราคาออก 5 1,337,000 บาทนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถ SUV ที่แบบเรียกว่าตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยตอนนี้นะครับ ราคาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถือว่าน่าซื้อมาก ประวัตินะครับ รถคันนี้ซื้อจากเราซื้อจาก Nissan Emperor และก็สวิตกับ Nissan Emperor และก็ซื้อรถออกรถกับเราอีกเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ รถสะอาดน่าใช้นะครับ มี book service สามารถดูข้อมูลที่ Nissan Emperor ได้เลย หรือ Nissan ทั่วไปทะเบียน 5 กร 7639 กรุงเทพนะครับ ลูกค้าครับรถคันนี้ถึงแม้จะหมดระยะรับประกันไปแล้ว แต่เรายังมีประกันหลังการขายคือ 2 ปี Nissan Exchange Warranty หรือโปรแกรมการขายรับประกันเข้าสู่ Nissan ได้หมดอะไหล่แท้นะครับ ก็ 180 รายการ เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบไฟนะครับ ก็สบายใจใช้ Nissan Emperor นะครับแล้วส่วนโครงสร้างเรามีการตรวจโครงสร้างโดยตรวจจาก Google Inspection Emperor Inspection ได้เลยนะครับ ตอบโจทย์ได้มากเลยนะครับ อันนี้มาดูเรื่องเซลโมชั่นที่1 1มีฟรีประกันภัยชั้น 1 ปลเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์กำหนดนะครับ ดาวเรียกว่า 0% ไม่ต้องดาว ดอกเบี้ยเรียกว่าถูกมากผ่อนนาน 72 เดือนนะครับ ส่งรถถึงที่นะครับ แล้วก็ไม่พอใจ 5 วันคืนรถนะครับ แล้วก็โปรแกรมขับฟรี 3 เดือนเลยครับ ไม่ต้องผ่อนเลยนะครับ แล้วก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับ มีสิทธิพิเศษทางด้าน Emperor Privilege Club ก็คือได้ส่วนลด 15% ถ้าเข้ากับเรานะครับ แล้วก็ท่านมีรถยี่ห้ออื่นมา trade มา in กับเรามา turn กับเราเนี่ยเราให้มูลค่าสูงกว่าราคาตลาด 20,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ ก็เราได้สามารถยอดเยี่ยมจากทางด้านนิสสันมอเตอร์แล้วก็ 4 รางวัลยอดเยี่ยมจากสมาคมผู้ประกอบการรถใช้แล้ว 7 รางวัลยอดเยี่ยมจากสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ 25 ปีเราทำธุรกิจมาแบรนด์ทัชแบรนด์นะครับอย่าลืมมาชมและลองขับที่เบอร์ 024134446 0972649692 0945644229 และ 0899223397 นะครับมาชมและลองขับที่นี่นะครับแล้วก็ Facebook ถ้านิสสันรถใช้แล้วนิสสัน Intelligent Choice Emperor เท่านั้นครับดูใน Facebook ของเรารถแต่ละคันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ